เดี๋ยวโอ้โห
ได้งั้นเอางี้แฟงมึงคุมด้านล่างเอ้าใครเอาวิดีโอการ์ดมาวะ ไอ้น้ำ
เขากับไอ้แฟง
เอามาหา
ปิดชั้นมันเป็นหน้าต่างเนี่ยก็อยากรู้
กูก็ไม่รู้ก็แค่จับแล้วก็ดึงลงเหมือนถกกางเกงอ่ะ
ประตูเปิดนะประตูเปิด
เหมือนเวลาแกล้งเพื่อนอ่ะเหมือนเวลาแกล้งเพื่อนอ่ะก็แค่จับแล้วก็ดึงลงมา
ทำไมผีมันปล่อยพลังฟอสปิดกระจกอะแบบดันสักพักหนึ่งอะแล้วมันก็
เฮ้ย
ประตูเปิดประตูเปิดหน้าต่างเปิด
เฮ้ยเปิดประตูสู่อาเซียนดิลองเปิดประตูสู่อาเซียนดิเผื่อมันแบบอยากเข้ามาวิ่งเข้ามาแบบ จับมือ ตื้อตื้อตื้อเดี๋ยวเพลงนี้ไม่ใช่ละ
ประตูเปิด
หายแล้ว
หายละ
โอ้
เมื่อกี้กูจะวิ่งไปห้องที่ลึกที่สุดละ
พ่อมึง เอาตรงๆนะถ้าเราได้ช็อตเด็ดอะไรอ่ะกูเก็บไว้ตอนเนี้ยตอนนี้กูอัดวิดีโออยู่เอาเชี่ยทำไมมันลงกันวะ What ไม่ What ไม่เรากดพร้อมกันไง อ้าวชิบหายแล้วใด
เปลี่ยนไง
เป็นแบบผีเข้าบ้านนะ
หน้าต่างมันมีการไอ้เหี้ย
เมน
จะดูยังไง
ไม่กู
จะดูยังไงหน้า
หายแล้ว
อยู่ในกำแพงบ้านน่ะ ทะลุลงไปอยู่ในกำแพง แล้วตอนนี้หน้าต่างเปิดอยู่นะในความเป็นจริงเพราะไม่ทะลุลงไปแล้วกูจะรู้ไหมว่ามันเปิดหรือมันไม่เปิดวะเนี่ย
เรา
ทุกคนเตรียมเจอผี
ทำไมวะทำไมวะทำไมวะ ทำไมวะเป็นอะไรกัน
โอเคไม่โอเคงั้นถ้ามันเปิดปุ๊บมันจะเท่ากับไอ้ตอนที่มันยังไม่ได้เปิดเว้ย คือมันจะขึ้นมาตรงเหมือนเดิมปกติ
เสียงอะไรวะเดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ
ประตู
เดี๋ยว
กูนี่ไงสิมันเลื่อนกลับขึ้นมาแล้วสิมันเลื่อนกลับขึ้นมา
เดี๋ยวมีคนไปคุมตรงกลางยังน่ะตรงบันไดอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
ถอยเลย
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆตรงกลางอ่ะเราคุมยังโอเคเขากดเองได้ไอ้มาร์คมึงไปกดตรงนั้นดิ ตรงกลางห้องกลางด้านบนอ่ะ
โอเคหลังปิดแล้วหลัง
มันปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้ว
ตรง
ปิดแล้วหลัง
มันปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้ว
ตรง
โอเค ปิดตอนไหนวะ What the fuck มาได้เฉยเลย อ้าว
Hello there.
โอ้ ตื้อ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 ตายยกตี ว่าไอ้เหี้ย
นี่ต้องบอกเดี๋ยวนี้ไว้มึงทำแบบไหน
หันหลังแม่งเลยวะ
ทำไอ้แฟง ใช่ไหม
บายแล้ว
เดช
ใครทำเดี๋ยวกูถามใครทำ
กูไม่รู้
ไม่รู้ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขา
กูบอกให้ไอ้มาร์คมันเดินไปดูห้องกลาง แล้วมันมาบอกว่าปิดอยู่
ไม่ คือเวลามัน jump scare ไม่น่ากลัวอะไรเว้ยแต่กูกลัวตอนที่มันจะวิ่งอุ้ย
หน้าหลัง
สองคนหรือสามคน
แต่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 
ยังหมดไหลได้คนเดียว
เสียงเขาดังอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยแล้วมันรอดได้เหรอ
เอาตาย
ทำไมกูเกิดแล้วเหรอ
โอเค พวกเราจะไปอยู่ไหนกัน
อันนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่ากล้องซ่าเราจะรู้เลยนะกล้องซ่าจะรู้
แต่ว่าห้องกลางไม่มีนะ แต่ห้องกลางไม่มีนะ งั้นเขาเฝ้าห้องกลางโอเคป่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
ทำไม back door มันยังอันนี้อยู่วะเสียงเดี๋ยววะ เอะ เอะวะ
สแปร์สองฝั่งกูฝั่งกู
เอาไอ้สินค้า
What the หายกูหลุด
อุ้ย
กูหลุด
ตรงนี้นะดีขึ้นหลัง ตรงนี้นะหน้าประตูไม่น่ากลัวเหมือนหน้าต่างเลยนะ
เออ ตายแล้วไง
เอาหลุดไปอีกหนึ่งเหลือสาม
ไป
เรียบร้อย
เอออะไรเนี่ย
ขี่ได้หมดคนเดียวตอนนี้
นั่งฟังเสียงกรีดร้อง อยากฟังเสียงกรีดร้อง
ไว้อยู่ไว้อยู่
อู้ชิดลันลันวิ่งวิ่งวิ่ง ต้นน้ำ นั่งใส่กำแพงเลย เดี๋ยวมึงคนเดียว
ตาย
เอาเนี่ย
หลุดคนเดียวไม่หลุดคนเดียวไม่ว่านะ เลย
เกี่ยวมาทางหน้าต่างใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ปิดกำลังจะปิดสนิทแล้วแม่งยีมาหน้ากูรู้ตายเลย